บทที่สอง งานที่สี่ การสร้างโปรแกรมปาดหน้าชิ้นงาน มุมมองของชิ้นงาน เราจะมองแบบ top ของ plane D บวก Z บวก ตรงตำแหน่ง Manager ของ plane ตรวจสอบว่าตอนนี้ plane ดับเบิลยู ซี เอส อยู่ที่ D บวก Z บวก กดเครื่องหมายเท่ากับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันว่า plane จะอยู่ที่ D บวก Z บวก ถัดมาคลิกในช่องของตำแหน่ง G ที่ D บวก Z บวก ภาพจะมองเป็น Top View ของ plane D บวก Z บวก ถัดมาไปที่ตำแหน่ง Manager ของ Toolpath วิธีการ Clear Toolpath เลือกไปที่แถบเมนู Turning Toolpath ในการปาดหน้าชิ้นงานเราจะใช้เป็น Toolpath Face เลือก Face ในบทในบทเรียนนี้เราจะใช้ Tool Number หนึ่ง ซึ่ง Tool Number หนึ่ง เป็น Tool โอ ดี Rough เมตรแปดสิบองศา เราสามารถเข้าไปเช็คในค่าพารามิเตอร์ของ tool ได้ของ tool ได้โดยวิธีการดับเบิลคลิก ตอนนี้ Insert เป็น Mesh Form C แปดสิบ องศา ขนาดไซส์ของ Insert เป็น สิบสอง ความหนา สิบสี่ มุมของ Insert Corner Radius เป็น ศูนย์จุดแปด เราจะมีโค้ดที่เป็นมาตรฐานในการเลือก Insert เป็น ไอ เอส โอ Code โค้ดนี้ก็คือ ซี เอ็น เอ็ม จี สิบสอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด C ตัวแรกก็คือ ฟอร์มของ Insert ก็คือมุม แปดสิบ N ก็คือมุมหลบของหน้ามีด Insert ส่วน G ก็เป็นลักษณะของ Chip Breaker มุมของ Chip Breaker หรือหน้ามีดในลักษณะต่างๆ ส่วน สิบสอง ก็คือลักษณะของความโตของเม็ด Insert ศูนย์สี่ ก็คือความหนาของเม็ด Insert ศูนย์แปด ก็คือมุมของเม็ด Insert ศูนย์แปด ก็คือ ศูนย์จุดแปด เราสามารถเช็คได้จากกล่องของเม็ด Insert ที่เราซื้อมา ถัดมา Holder ที่เราใช้ ตอนนี้ Holder ที่เราใช้เป็นด้ามขวา สังเกตจาก ถ้าเรามอง จากกราฟิก หรือหรือรูปของ holder ด้ามจะอยู่ขวามือของ insert เราจึงเรียกว่าด้ามขวาก็คือ right ถัดมาเราสามารถที่จะสั่งให้ตัวโปรแกรม วาด tool ขึ้นมาให้เราเห็น โดยการคลิกที่ Draw Tool เราก็จะเห็น Insert และด้าม ในการกลึงชิ้นงานนี้ Turret จะอยู่ด้านบน เราเรียกว่า Upper Turret เพราะฉะนั้น ด้ามของ Insert ก็จะต้องทำการติดตั้งไว้ด้านบน เม็ด Insert ก็ต้องอยู่มุมด้านล่าง แล้วเราจะกลึงจาก บนลงล่างหรือขวาไปซ้าย เพราะฉะนั้นในการติดตั้ง Insert ก็จะติดตั้งแบบนี้ โปรแกรมจะทำไว้ให้อัตโนมัติ ในรายละเอียดอื่นๆ จะกล่าวในบทถัดไป ถัดมาคลิกโอเค Feed Rate เราจะใช้เป็นหน่วยมิลลิเมตรต่อรอบ ก็คืออัตราการ กลึง ต่อหนึ่งรอบ ความสามารถในการกลึง สามารถหนึ่งรอบสามารถกลึงได้ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ถัดมา Spindle Speed Spindle Speed หรือความเร็วของ Spindle จะมีให้เลือกสองอย่างก็คือ แบบ ซี เอส เอส และแบบ อาร์ พี เอ็ม แบบ ซี เอส เอส ก็คือ ความเร็วตัดคงที่ หรือ Constant Cutting Speed แบบ อาร์ พี เอ็ม ก็คือความเร็วรอบคงที่ ถ้าเราอยากให้ความเร็วตัดคงที่เราก็เลือก ซี เอส เอส ในที่นี้เราจะใช้ ซี เอส เอส เป็นความเร็วตัดคงที่หรือตัวแปรเป็นค่า วี ซี นั่นเอง จะมีสูตรในการคำนวณ เดี๋ยวจะกล่าวในบทถัดไป Spindle Speed ค่า วี ซี หรือความเร็วตัดคงที่ จะใช้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถัดมา เซตค่า Maximum Spindle Speed ความเร็วสูงสุด ความเร็วรอบสูงสุด จะเซตค่าความเร็วรอบสูงสุดไว้ที่ สองพันห้าร้อย เพื่อเวลาโปรแกรมคำนวณ จะได้ Spindle จะได้ไม่เกิน สองพันห้าร้อย รายละเอียดอื่นๆจะกล่าวในบทถัดไป ถัดมาเลือก Face Parameter Face Parameter ในที่นี้เราจะปาดหน้าจนถึงตำแหน่ง แซด ศูนย์ Finish ที่ แซด ศูนย์ ในการปาดหน้าเราจะปาดหน้าครั้งละ ศูนย์จุดห้า มิล Rough Step Over นี่คือปาดหน้าแต่ละครั้ง พิมพ์ ศูนย์จุดห้า ลงไป ในการ Finish เราก็จะ Finish ที่ ศูนย์จุดสอง หมายความว่าโปรแกรมจะคำนวณเอง ว่าสต็อกที่เราเผื่อไว้ สอง มิล โปรแกรมจะต้องปาดกี่ครั้ง ก็คือปาดหยาบกี่ครั้ง ครั้งละ ศูนย์จุดห้า โปรแกรมจะคำนวณให้อัตโนมัติ จนเหลือเนื้อไว้ประมาณ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เพื่อปาดหน้าชิ้นงานเก็บ finish หนึ่งครั้ง ถัดมาคลิกโอเค เราจะได้ toolpath ในการปาดหน้าชิ้นงานแสดงขึ้นมาทำการเซฟอีกครั้งหนึ่ง